ช่างร้ายเหลือ บทที่สิบ พาร์ทสี่ ตลอดเวลาซีเหลียงม่อสังเกตทุกอารมณ์บนใบหน้าของซีเหลียงเหออย่างไม่คลาดสายตา ทันทีที่เอ่ยถึงลัทธิเทียนหลี่ สีหน้าแววตาซีเหลียงเหอก็เปลี่ยนไปมา แต่ถ้าท่านลุงรองบอกเป้าหมายแท้จริงที่พวกลัทธิเทียนหลี่เข้ามาเมืองหลวง และยอมช่วยเหลือพระเก้าพันปีกำจัดพวกนอกรีตพวกนั้นให้สิ้นซาก ไม่แน่ว่าหลานสาวอาจจะช่วยขอร้องให้พระเก้าพันปี ยอมวางมือจากคนตระกูลซีเหลียงได้ แต่ถ้าท่านดื้อดึงไม่ยอมให้ความร่วมมือก็ยืนรอความล่มสลายของตระกูลได้เลย ดวงตาซีเหลียงเหอกลิ้งกรอกไปมา เขาหัวเราะแล้วแสยะยิ้ม นับว่าเจ้าฉลาดไม่เบา ถูกต้อง เป้าหมายแท้จริงของพวกลัทธิเทียนหลี่ไม่ใช่เจ้า แต่เป็นคำสั่งของข้าที่ให้พวกเขาไปจัดการเจ้า แต่คิดไม่ถึงว่าใช้คนตั้งมากแล้ว แต่ล้วนเป็นพวกไร้ฝีมือ ถึงปล่อยให้เจ้ารอดมาได้ พระเก้าพันปีช่วยเจ้าไว้สินะ ใช่แล้ว แผนการของท่านลุงยอดเยี่ยมมาก ซ้ำพวกเขาก็มีฝีมือสูงส่ง หากหลานสาวไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพระเก้าพันปี ก็คงเป็นผีเฝ้าวัดประจำตระกูลไปแล้ว สำหรับคนที่หยิ่งผยองอย่างซีเหลียงเหอ และไม่เห็นผู้หญิงอยู่ในสายตา จะต้องทำให้เขารู้สึกพอใจและอิ่มเอมกับความยิ่งใหญ่ของตัวเองไปก่อน เพื่อให้เขายอมรับสารภาพเรื่องราวทั้งหมดออกมา ซีเหลียงเหอหัวเราะเสียงดังด้วยความลำพอง ข้าคิดไว้แล้วว่าเด็กไม่ประสาอย่างเจ้าจะมีความสามารถเอาตัวรอดมาได้อย่างไร ท่านลุงรองเป็นผู้มีความสามารถและมีสติปัญญาเฉียบแหลม หากต้องมาจบชีวิตทั้งที่ไม่ควรเช่นนี้ ไม่น่าเสียดายหรอกหรือ แต่ถ้าท่านลุงยอมสวามิภักดิ์ต่อพระเก้าพันปี หลานสาวยังสามารถช่วยพูดขอร้องกับพระเก้าพันปีได้ ขอเพียงมีชีวิต ไม่แน่ว่าวันข้างหน้า ท่านลุงอาจเป็นคนสร้างความยิ่งใหญ่ให้ตระกูลเหลียงก็เป็นได้ ซีเหลียงมัวเปลี่ยนสีหน้าท่าทางตนเองให้นอบน้อมเอาใจ ยิ่งเห็นแววตาหญิงจองหอง นางก็ยิ่งยกยอเขายิ่งขึ้น ซีเหลียงเหอคิดตามคำพูดของหญิงสาว ยอมสวามิภักดิ์กับพระเก้าพันปี มันช่าง พระเก้าพันปีผู้นั้น สองมือค้ำยันราชสำนัก ไร้ผู้เทียมทาน หากยอมสวามิภักดิ์ต่อเขา แล้วกลายเป็นคนที่เขาไว้วางใจ ความยิ่งใหญ่ของตระกูลซีเหลียงไม่แน่ว่าอาจจะกลับมารุ่งเรืองได้อีกครั้ง ซีเหลียงมัวไม่เร่งรัด นางยกถ้วยน้ำชาจิบ พร้อมเอ่ยเหมือนชวนคุยเรื่องดินฟ้าอากาศ ได้ยินว่าท่านลุงเป็นนายกองลาดตระเวนเมือง แต่เพราะอำนาจต่ำต้อยจึงถูกขุนนางคนอื่นเย้ยหยันดูถูก มักถูกหัวหน้าหาเรื่องตำหนิอยู่เสมอ ทั้งที่ท่านลุงทำงานดีแท้ๆ ก่อนหน้านี้หลานสาวเคยได้ยินพระเก้าพันป่นว่าจำนวนเงินบรรณาการที่กรมคลังส่งเข้ามาไม่ค่อยน่าพอใจเลย เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ ความโกรธแค้นในดวงตาก็แปรเปลี่ยนเป็นแววตากระหายอำนาจ ในหัวเขาคิดทบทวนอย่างรวดเร็ว ใช่ ถ้าเขาได้เลื่อนตำแหน่ง ก็มีทั้งอำนาจและเงินทองล้นหลาม ถึงตอนนั้นใครจะกล้าดูถูกเขาอีก ซีเหลียงเหอหันมองซีเหลียงมัวด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปแต่ก็ยังแฝงความลังเล หลานสาวสามารถพูดต่อหน้าพระเก้าพันปีได้จริงหรือ เมื่อเห็นผลประโยชน์ยิ่งใหญ่กองอยู่ตรงหน้า ก็ทำให้ซีเหลียงเหอลืมความแค้น และพัดหนังบุตรชายของตนไปเสียสิ้น อีกทั้งยังเรียกซีเหลียงมัวว่าหลานสาวอย่างสนิทสนมขึ้นทันที ดวงตาซี่เหลียงมั่วฉายแววเหยียดหยามออกมาแวบหนึ่ง ได้แน่นอน นางสามารถพูดจาต่อหน้าพระเก้าพันปีได้อยู่แล้ว แต่นางจะพูดเรื่องใดนั้นยังเป็นเรื่องที่ต้องคิดอีกที
ทันใดนั้น บรรดาบุตรหลานในตระกูลซีเหลียงต่างก็โวยวายเสียงดังไม่หยุด ท่านลุง พวกเราจะทรยศต่อเจ้านายตัวเองแล้วไปเข้ากับขันที ถูกตอนผู้นั้นได้อย่างไร เจ้านาย เจ้านายผู้นี้เป็นใครกัน ซี่เหลียงมัวโบกมือขึ้นอีกครั้ง คนชุดดำอีกคนก็สะบัดดาบสั้นรูปร่างประหลาดในมือไปทางชายที่ส่งเสียงดังเมื่อครู่ ทว่าชายผู้นี้พอจะมีวรยุทธ์ติดตัวอยู่บ้าง จึงหลบคมดาบไปได้ ฉับพลันเขาก็วิ่งหนีไปทางประตูอย่างไม่คิดชีวิต คนชุดดำที่ลงมือพลาดกลับเหลือบมองอย่างเฉยชา โดยไม่มีท่าทีจะขยับตัวไล่ตาม เพราะชายผู้นั้นยังไม่ทันจะได้ก้าวเท้าข้ามธรณีประตู ก็ล้มลงสิ้นใจอยู่ตรงหน้าประตูเสียก่อน โดยวิชาดาบสองปลิดวิญญาณ ดาบแรกที่สะบัดออกไปไม่โดน เป้าหมายนั้นเป็นการหลอก เพราะดาบที่สองที่สะบัดออกมาพร้อมการจะจัดการเหยื่ออย่างไม่พลาดเป้าหมาย ใครยังมีความคิดเห็นอื่นอีกก็เชิญเสนอได้ ข้ายินดีรับฟัง ซี่เหลียงโมอมยิ้มแล้วมองไปยังผู้คนที่อยู่ในห้องโถงด้วยสายตาเป็นมิตร เมื่อเห็นภาพคนตายต่อหน้าต่อตาเมื่อครู่นี้แล้ว ก็ไม่มีผู้ใดกล้าส่งเสียงขึ้นมาอีกเลย ซี่เหลียงเหอครุ่นคิดหนักหน่วง ในที่สุดเขาก็รวบรวมความกล้าหันไปถามหญิงสาว ข้าจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าหากข้าพูดเรื่องจริงออกไปแล้ว เจ้าจะรักษาคำพูด ให้พระเก้าพันปียอมอภัยให้พวกข้า แล้วทำให้ตระกูลซี่เหลียงรุ่งเรืองมีเกียรติยศขึ้นมาอีกครั้ง ซี่เหลียงเหอยังกล้าต่อรองอีก เขากล้ามากหรือโง่มากกันแน่หรือเป็นเพราะนางแสดงท่าทีมีน้ำใจอบอุ่น มีเมตตามากเกินไป เชื่อหรือไม่ก็สุดแล้วแต่ท่าน หากท่านยอมพูด บางทีอาจจะมีเรื่องน่ายินดีคอยอยู่ในวันข้างหน้า แต่หากท่านไม่ยอมพูด จุดจบของท่านผู้กล้าเมื่อครู่ก็อาจเป็นจุดจบของท่านในวันนี้ น้ำเสียงซี่เหลียงมัวราบเรียบ แต่กลับทำลายความเพ้อฝันของซี่เหลียงเหอจนไม่เหลือ เขารู้แล้วว่าหญิงสาวไม่รับประกันใดๆ ให้เขาทั้งสิ้น นานครู่หนึ่ง ซี่เหลียงเหอก็ตัดสินใจเดิมพันกับนางดูสักตั้ง ได้ ข้ายอมบอก แววตาซี่เหลียงมัวเป็นประกายด้วยความพอใจ วิธีของนางก็คือทำให้ฝ่ายตรงข้าม เกิดความรู้สึกกดดันและหวาดกลัวจนถึงขีดสุด จากนั้นก็เปลี่ยนท่าทีเป็นนอบน้อมอ่อนโยน ใช้ท่าทางอ่อนหวานหย่อนกับดักอันเป็นสิ่งยั่วยวนใจให้ฝ่ายตรงข้าม สุดท้ายขณะที่อีกฝ่ายตรงข้ามเกิดความรู้สึกอ่อนไหวลังเลใจขึ้นมา นางก็จะดับความหวังของเขาให้มลายสิ้นไปอีกรอบ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่อาจถอยได้อีก นี่คือหลักจิตวิทยาให้คนสารภาพ ที่นางใช้จนชำนาญเมื่อครั้งเป็นผู้ช่วยนักการเมือง เมื่อเอามาใช้อีกครั้งก็ยังให้ผลดี ชึก ขณะที่ซี่เหลียงเหอกำลังจะบอกความจริง ร่างกายพลันกระตุกเกร็งพร้อมความเจ็บปวดที่จู่โจมรุนแรง เขาก้มมองตนเองก็เห็นปิ่นปักอยู่ที่อกด้านซ้าย เขาไล่สายตามองตามมือสังหาร ขึ้นไปก็เห็นใบหน้าเหี่ยวย่นแข็งทื่อของอี้เหล่าไทจวิน ท่านแม่ ท่าน ทำไม ใบหน้าของอี้เหล่าไทจวินมีแต่ความโหดเหี้ยม ข้าไม่มีวันยอมแพ้ให้หญิงชั่วผู้นี้แน่ เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้มหัวให้มัน ไม่มีสิทธิ์ บุตรชายของข้ามีแต่ต้องยอมยืนผงาด เชิดหน้า ไม่มีวันยอมลงไปคุกเข่าให้ใคร นางปีศาจนี่ฆ่าบุตรชายของข้า ข้าไม่ยอม ไม่ยอมให้ใครก้มหัวให้มันเด็ดขาด ซี่เหลียงเหอรู้สึกได้ว่า หัวใจของเขาถูกปิ่นปักผมของมารดาปักตรึงแน่น แม้แต่เรี่ยวแรงที่จะขยับหลบหนีก็ไม่มี เขามองมารดาที่ตนเองทุ่มเทปกป้องมาทั้งชีวิตด้วยความผิดหวังและเจ็บปวด มุมปากมีเลือดไหลออกมา ท่านแม่ ท่าน ในสายตาท่านมีเพียงน้องสี่ ข้า ข้าก็ทำทุกอย่างเพื่อตระกูลซีเหลียง พูดยังไม่ทันจบ เขาก็ขาดใจตายไปเสียก่อน ร่างกายพลันอ่อนพับไปกองกับพื้น เป็นเพราะอี้เหล่าไทจวินอยู่ใกล้ซีเหลียงเหอมาก อีกทั้งไม่มีใครคาดคิดว่ามารดาจะลงมือโหดเหี้ยมกับบุตรชายตนเองเช่นนี้ แม้แต่องครักษ์ชุดดำก็ป้องกันไม่ทัน เจ้าบ้าไปแล้วหรือ ซีเหลียงโม่โกรธจัด นางกระแทกฝ่ามือลงบนโต๊ะข้างตัว เต็มแรงทำให้โต๊ะตัวนั้นหักเป็นสองท่อน คนในตระกูลซีเหลียงตัวสั่นหมอบลงกับพื้นไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมาอีก นางเกือบจะทำให้ซีเหลียงเหอคายความลับออกมาได้อยู่แล้ว สุดท้ายกลับถูกยายเฒ่าน่ารังเกียจคนนี้ทำทุกอย่างพังหมด ผู้หญิงผู้เฒ่าของตระกูลอำมหิตโหดเหี้ยม กล้าลงมือได้แม้กระทั่งบุตรหลานแท้ๆของตนเชียวหรือ คนตระกูลซีเหลียงบ้ากันไปหมดแล้วหรือไร อย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าต้องการอะไร พวกเขาคิดว่าหากคายความลับเรื่องลัทธิเทียนหลี่ออกมาแล้ว เจ้าจะให้ทางรอดกับพวกเขา ซ้ำยังได้เสพสุขรุ่งเรืองอย่างสุดประมาณ แต่ข้ารู้ดี เจ้าไม่เคยคิดจะให้พวกข้ามีชีวิตอยู่รอดอยู่แล้ว เจ้ามันเป็นนางตาจีปีศาจจิ้งจอก เป็นนางหลูจื้อกับชาติมาเกิด ใบหน้าเหี่ยวย่นมีแต่ความเครียดแค้นชิงชัง คนอย่างตาจี้ข้าย่อมไม่อาจเทียบชั้น ซีเหลียงมัวมองดูอี้เหล่าไทจวินแล้วหัวเราะขึ้นมา ไปลี่ชิงต่างหากถึงจะเป็นวิญญาณของปีศาจจิ้งจอก ตาจี้กับชาติมาเกิด เพียงแต่ว่าชาตินี้เขาเกิดมาเป็นบุรุษแทน ส่วนลู่จื้อนั้น ในเมื่อท่านยอมยกย่องหลานสาวขนาดนี้ หลานสาวก็คงต้องเติมเต็มความปรารถนาให้ท่าน คิดเสียว่าหลานสาวเป็นคนจิตใจอำมหิตเหมือนหลู่จื้อก็แล้วกัน แต่พวกเรามาเปลี่ยนวิธีเล่นกันสักหน่อย วิธีทรมานเหมือนหมูเหมือนหมานั้น เป็นของเก่าไม่สนุกแล้ว เพื่อแสดงความกตัญญูของหลานสาว ไม่สู้เอาอย่างนี้ดีกว่า ซีเหลียงมัวกวาดตามองดูลูกหลานตระกูลซีเหลียงที่นั่งก้มหน้าตัวสั่นอยู่กับพื้น แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบเย็นชา ถ้าใครสามารถทำให้ท่านย่าอี้พูดเรื่องที่ข้าต้องการฟังออกมาได้ ข้าจะไว้ชีวิตผู้นั้น และจะขอให้พระเก้าพันปีมอบเงินรางวัลให้อีกหนึ่งพันตำลึงด้วย ข้าให้เวลาพวกเจ้าครึ่งชั่วยาม หากครึ่งชั่วยามนี้ข้าไม่ได้คำตอบที่ต้องการ พวกเจ้าก็จงไปเที่ยวปรโลกพร้อมกับท่านลุงรองซะเถอะ คำพูดนั้นทำให้พวกเขามองหน้ากันไปมา อีเหล่าไทจวินโกรธเสียจนตัวสั่นเทิ้ม ชี้หน้าซีเหลียงมัวด้วยนิ้วสั่นระริก เจ้า เจ้าให้คนในตระกูลฆ่ากันเอง ให้คนต่ำชั้นละเมิดผู้อาวุโส เดิมทีคนในตระกูลซี่เหลียงก็ฆ่ากันเองบ่อยไป นี่ก็เป็นแค่อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง ตอนที่เขาพวกเขาปฏิบัติต่อบุตรสาวตระกูลซี่เหลียงอันไม่เป็นที่รักเหล่านั้น เคยคิดบ้างไหมว่าการกระทำเหล่านั้นก็เรียกว่าฆ่ากันเองได้เหมือนกัน ลูกหลานตระกูลซี่เหลียงที่ไม่อยากตายหันมามองอี้เหล่าไทจวินอย่างกดดัน ท่านย่าท่านพูดออกมาเถอะ เมื่อมีคนนำย่อมมีคนตาม เพียงพริบตาเดียวก็เป็นเสียงอื้ออึงดังอยู่ในห้องโถงใหญ่ พวกเจ้า พวกเจ้ามันเป็นกบฏ กบฏหมดแล้ว อี้เหล่าไทจวินมองบรรดาบุตรหลานที่กำลังบีบคั้นนางเช่นนั้น ในใจก็โกรธทั้งเจ็บปวดเสียใจ เริ่มแรกบรรดาบุตรหลานต่างก็หวาดกลัวต่ออี้เหล่าไทจวินที่ครองอำนาจมาช้านาน จึงพูดออกมาเพียงคำขอร้อง จนกระทั่งซีเหลียงสู้ทนไม่ไหวตรงเข้าไปกระชากแขนมารดาเป็นคนแรก สีหน้าขาวซีดจ้องมองอย่างอำมหิต ท่านแม่ ท่านไม่อาจมีชีวิตอยู่เพื่อน้องสี่ที่ตายไปแล้วเพียงผู้เดียวได้ ตอนนี้ยังเหลือข้าอยู่อีกคน ท่านมองพวกเราตายพร้อมกันทั้งหมดนี้ได้อย่างไร หรือในใจท่านมีแต่บุตรชายเพียงคนเดียว คือน้องสี่ เพราะเขาเป็นลูกที่ท่านคลอดออกมา แต่พวกเราไม่ใช่อย่างนั้นหรือ แม้แต่เหล่าไทกงซี่เหลียงเจียนที่นอนป่วยอยู่ บนพื้นก็จ้องเขม็งไปยังอี้เหล่าไทจวินเช่นกัน ตอนนี้เขาพูดอะไรไม่ได้อีกแล้ว ทว่าในใจกลับชัดเจน หากยังเหลือชีวิตรอดอยู่ ย่อมสามารถล้างแค้นในวันหน้าได้ จึงไม่อาจให้ตระกูลซี่เหลียงมามอดม้วยในรุ่นของเขา พวกเจ้ายังมีสำนึกความเป็นลูกหลานตระกูลซี่เหลียงอยู่บ้างไหม เพื่อรักษาเกียรติของตระกูล แม้แต่บุตรสาวหลานสาวข้ายังสละได้ ต่อให้ข้าพูดออกไป นางปีศาจนี้ก็ไม่ปล่อยพวกเจ้าไปหรอก อีเหล่าไทจวินยิ่งพูดก็ยิ่งโกรธ ยิ่งโกรธก็ยิ่งหายใจลำบาก เมื่อซีเหลียงซูเริ่มต้นแล้ว คนอื่นก็พากันเข้ามาฉุดกระชากอี้เหล่าไทจวินไปมา พวกเขาต่างคิดว่าแม้จะเหลือความหวังอยู่เพียงเล็กน้อย พวกเขาก็จะไม่ยอมแพ้ พวกเขาไม่อยากตาย ซีเหลียงมัวมองดูการดิ้นรนของคนตระกูลซีเหลียงด้วยความขบขัน แล้วก็เดินออกจากห้องโถงหลิวฟางถาง ด้านนอกห้องโถงมีสายลมเหมันเย็นเยือกพัดแรง ราตรีมืดมิดมีประกายแสงของดวงดาวแต่งแต้มเป็นจุดเล็กๆ กระจายเต็มท้องฟ้า ซีเหลียงมัวสูดเอาอากาศเย็นเข้าปอดจนเต็ม จึงพอทำให้ปานสังหารรอบตัวเบาบางลงบ้าง เรื่องราวนี้ไปลี่ชิงสั่งให้นางจัดการด้วยตนเอง ถือเป็นการทดสอบฝีมือและความภักดีของนาง แต่เขาไม่รู้หรอกว่านี่คือสิ่งที่นางวางแผนเอาไว้ทีละขั้น จากนั้นก็ยืมมือของเขามาจัดการทำลายรากฐานของตระกูลซีเหลียงอันสกปรกโสมมให้พังครืน ถือว่านางใช้เลือดคนพวกนี้มาเซ่นสังเวยให้กับดวงวิญญาณของหญิงสาวในตระกูลซีเหลียงผู้บริสุทธิ์ที่ถูกกระทำย่ำยีจนทุกข์ทนเหล่านั้น คุณหนู เหล่าสตรีในตระกูลจะให้จัดการอย่างไรดีขอรับ องครักษ์ชุดดำคนหนึ่งเข้ามาถาม ซีเหลียงมัวทบทวน เฟิงกูกับอานเกอได้รับการแจ้งเตือนจากนาง ตอนนี้จึงเดินทางไปยังตระกูลมารดาเรียบร้อยแล้ว เฟิงกูไม่ถามอะไรแม้สักคำ เพียงแต่มองดูสถานที่ที่นางเคยพำนักอยู่มาเป็นนาน ก่อนจะจากไปโดยไม่หันหลังกลับมามอง ถึงขั้นแม้แต่เอ่ยปากช่วยเหลือสามีตนเอง เห็นได้ชัดว่าคนตระกูลซีเหลียงทำอะไรไว้กับนางบ้าง ข่าวขอครั้งนี้ เฟิงกูกับลูกหลบไปได้ แล้วสตรีคนอื่นเล่าควรจะกวาดล้างให้หมดสิ้นไปเสียคราวเดียวกันเลยดีหรือไม่ ข้าเคยพูดกับอาจารย์ไว้ก่อนแล้ว คนอื่นให้เขาเป็นคนจัดการ ในเมื่อตอนนี้อาจารย์ยังไม่มีคำสั่ง ก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรพวกนาง ซี่เหลียงมัวเอ่ยเสียงเรียบ แต่ว่า องครักษ์ผู้นั้นจำได้ว่าเรื่องนี้พระเก้าพันปีสั่งลงมาให้คุณหนูเป็นคนจัดการทั้งหมด ไม่ให้นางไว้ชีวิตใครสักคนไม่ใช่หรือ ตระกูลซีเหลียงหากไร้ซึ่งบุรุษก็เท่ากับรากฐานถล่มทลาย เรื่องนี้ข้าจะไปพูดกับอาจารย์เอง ใช่ว่านางจะใจอ่อน สตรีเหล่านี้ถือว่าไม่ได้มีความผิดมาก แม้แต่เจ้าผู้หญิงเองก็เป็นเพียงผู้ช่วยเท่านั้น พวกนางล้วนโดดเดี่ยวและไม่มีแรงกำลังต่อต้านขัดขืน จึงจำยอมช่วยเหลืออี้เหล่าไทจวินที่จิตใจผิดปกติไม่แยกแยะดีชั่ว จนทำให้พวกนางจมอยู่กับความโศกเศร้าและความรู้สึกผิดต่อมโนธรรมในใจมานานปี ถึงพวกนางต้องชดใช้ความผิดที่ตนอ่อนแอ ทว่าซี่เหลืองมัวก็ไม่คิดจะให้สตรีเหล่านั้นต้องตายไปพร้อมกันในคราวเดียวอย่างง่ายดายเช่นนี้ เอ่อ ขอรับ องครักษ์ได้แต่กุมมือแล้วน้อมรับ แม้ในใจยังมีจุดที่สงสัย แต่คำสั่งก็คือคำสั่ง ในเมื่อพระเก้าพันปีสั่งให้คุณหนูจัดการพวกเขา ก็มีหน้าที่ทำตามคำสั่งของหญิงสาวผู้นี้เท่านั้น เป็นอย่างไรบ้าง ถึงเวลาหรือยัง ซี่เหลียงมัวเดินกลับเข้าไปในห้องโถงนั้นอีกครั้ง นางออกมาพักหนึ่งแล้ว ในห้องยังคงวุ่นวายเอตโร เห็นคนกลุ่มหนึ่งกำลังรุมล้อมอะไรบางอย่างอยู่ เมื่อซานหันมารายงาน รายงานคุณหนูยังเหลืออีกประมาณครึ่งเคอขอรับ ซี่เหลียงมัวพยักหน้า จากนั้นก็เดินเข้าไปนั่งในตำแหน่งประธานอย่างเชื่อง คนตระกูลซี่เหลียงคล้ายแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งยังคงรักษาและปกป้องอำนาจของอี้เหล่าไทจวิน ส่วนอีกฝ่ายหวาดกลัวความตายจนเสียสติ พยายามฉุดกระชากอี้เหล่าไทจวิน พวกเขาลงทุนมากเกินไป จนมองไม่เห็นว่าซี่เหลียงมัวกลับมานั่งที่เก้าอี้ตัวเดิมแล้ว กระทั่งซี่เหลียงมัวทนดูต่อไปอีกไม่ไหวจึงยกมือขึ้นโบกไปมา องครักษ์ก็เข้าไปจับบุตรชายตระกูลซี่เหลียงโยนออกไปทีละคน ที่วุ่นวายตรงนั้นจึงค่อยแยกตัวแล้วสงบลง อีเหล่าไทจวินที่ถูกล้อมอยู่ตรงกลางมาตั้งแต่ต้น ต้องถูกกระชากไปมาจนแทบไม่เหลือสภาพ ผมเผ้าที่เคยเป็นระเบียบยุ่งเหยิงดูไม่ได้ เสื้อผ้าขาดวิ่นหลายจุด เผยให้เห็นผิวหนังเหี่ยวย่นตามวัย ซีเหลียงมัวมองอี้เหล่าไทจวินด้วยสายตาเย็นชา ธัญญาอี้ รสชาติของการถูกบุตรหลานสายเลือดเดียวกันทำร้ายเป็นอย่างไรบ้าง เดิมทีอี้เหล่าไทจวินเกือบจะเป็นลมหมดสติไปแล้ว พอได้ยินคำพูดของซี่เหลียงมัวก็ทำให้ฟื้นขึ้นมาใหม่ นางเงยหน้าถลึงตาดวงตาแทบถลน จ้องมองซี่เหลียงมัวที่นั่งเก้าอี้ประธาน นางปีศาจ เจ้าจะต้องถูกสวรรค์ลงโทษเขาสักวัน ชั่วกว่าอย่างเจ้ายังไม่ถูกสวรรค์เล่นงาน แล้วข้าจะถูกสวรรค์ลงโทษได้อย่างไร ซีเหลียงมัวพูดจบก็หัวเราะเสียงบาดหู นางกวาดตามองบรรดาบุตรหลานในตระกูลซีเหลียง ดูท่าพวกเจ้าคงเค้นความจริงให้ข้าไม่ได้ ช่างเถอะ เห็นแก่พรุ่งนี้เป็นวันมงคลใหญ่ของข้า ข้าจะทำบุญใหญ่ด้วยการส่งพวกเจ้าไปเที่ยวปรโลก อย่างไรข้าก็เป็นคนในตระกูลซีเหลียง ยอมต้องเคารพกฎระเบียบของคนตระกูล ว่าคนในตระกูลซีเหลียงจะต้องตายด้วยน้ำมือของคนในตระกูลเดียวกันเท่านั้น สิ้นเสียงซีเหลียงมัว บุตรหลานตระกูลซีเหลียงก็ตัวสั่นเข่าอ่อนร่ำร้องไห้เสียงคร่ำครวญ โขกศีรษะร้องขอชีวิตกันระงม องค์หญิงเห็นแก่ที่เราเป็นคนแซ่เดียวกัน ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด พวกเราไม่กล้าอีกแล้ว องค์หญิงได้โปรดไว้ชีวิตด้วย ไม่ว่าเสียงร้องขอชีวิตจะดังเพียงใด ก็หาทำให้หญิงสาวสะทกสะท้านหวั่นไหวแม้แต่น้อย สายตาเย็นเยียบกวาดมองอย่างเฉยชา ในฐานะที่เป็นคนตระกูลซีเหลียงเหมือนกัน ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าอีกครั้ง ในบรรดาพวกเจ้าจะมีคนที่สามารถมีชีวิตรอดได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้น คำพูดนี้ทำให้บุตรหลานตระกูลซีเหลียงอ้าปากค้าง หน้าซีดเผือด หันหน้ามองกันไปมา ซีเหลียงมัวสั่งให้เหมยจิ๋วโยนดาบและกระบี่ไปที่คนตรงหน้า นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเจ้าแล้ว อีเหล่าไทจวินเข้าใจความปรารถนาของซีเหลียงมัวได้ในทันที หญิงชราโผล่เข้าหานางด้วยความแค้นเต็มเปี่ยม ข้าจะฆ่าเจ้า ซีเหลียงมัวนั่งมองนิ่งเฉย ปล่อยให้เหมยซานเข้าไปจับตัวอีเหล่าไทจวินไว้ ท่านยายท่านอย่าเพิ่งร้อนใจไป หลานสาวคนนี้เก็บฉากสนุกสุดท้ายไว้ให้ท่านแล้ว ซีเหลียงมัวหัวเราะเสียงเหี้ยม จากนั้นก็สั่งให้เหมยซานจับเหล่าอี้เหล่าไทจวินไปมัดติดกับเสาต้นใหญ่ไว้ แล้วหันไปบอกคนอื่นๆ เริ่มได้ หากพวกเขาไม่ยอมลงมือ ทุกครั้งที่ข้านับถึงหนึ่งร้อยก็ให้ข้าทิ้งหนึ่งคน หญิงสาวเดินออกไปจากห้องโถงภายใต้การคุ้มครองของเมยซานและเมยปา นั่งลงบนเก้าอี้ไม้ประดู่ด้านนอก ป้าเหอนำเสื้อคลุมหนังจิ้งจอกตัวหนามาคลุมให้ พร้อมยื่นถ้วยชาร้อนส่งให้คนตรงหน้า ซีเหลียงมัวเพิ่งจะนั่งลงได้ไม่นาน ก็ได้ยินเสียงร้องด้วยความทรมานมาจากโถงด้านใน เพื่อให้ตนเองมีชีวิตรอดต่อไป บุตรหลานตระกูลซีเหลียงก็ไม่สนใจความเป็นสายเลือดเดียวกัน ทุกคนก้มหยิบอาวุธที่ถูกวางทิ้งไว้ ฟาดฟันผู้อื่นเพื่อความอยู่รอดของตน เริ่มจากตอนแรกที่ไม่มีผู้ใดกล้าลงมือก่อน สุดท้ายเมื่อเลือดเข้าตา ตอนนี้จึงกลายเป็นว่า ใครมีแค้นก็ล้างแค้น ใครบาดหมางก็สาสาง ความเลวทรามต่ำช้าเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานของมนุษย์เหล่านั้นถูกแสดงออกมาจนหมดสิ้น เจ้ากล้าฟันข้า ทำไมจะไม่กล้า เมื่อเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นบุตรชายคนโตสูงส่งล้ำค่ามากนักหรือ เจ้ากล้าแตะต้องบุตรสาวของข้า ข้าจะฆ่าเจ้า ไปตายซะ ซีเหลียงมัวมองภาพการฆ่ากันเองตรงหน้าแล้วต้องถอนหายใจแผ่วเบา นางรู้สึกว่าตนเองอำมหิตไม่ต่างจากไปลี่ชิงที่ใช้จุดอ่อนของผู้อื่นมาเป็นเครื่องมือสร้างความสนุกสนาน ป้าเหอที่ยืนด้านข้างเอ่ยเสียงเรียบ นั่นเป็นเวรกรรมที่พวกเขาทำและต้องยอมรับ สร้างเหตุแห่งกรรมไว้ ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้น คุณหนูไม่ต้องสนใจหรอกเจ้าค่ะ ในสายตาของท่านมีเพียงพระเก้าพันปีก็พอแล้ว ซีเหลียงมั่วขมวดคิ้วแน่น มองเห็นเพียงพระเก้าพันปีก็พอ หมายความว่าอะไร ป้าเหอมองดูนางแล้วอมยิ้ม คุณหนูไม่ต้องวิตก วันหน้าคุณหนูจะเข้าใจเรื่องที่ข้าพูดในวันนี้เอง ส่วนเรื่องงานแต่งวันพรุ่งนี้ คุณหนูก็ไม่จำเป็นต้องสนใจ สนแค่คำสัญญาที่ให้ไว้กับพระพันปีก็พอแล้ว ซีเหลียงมั่วคิดไปถึงเรื่องราวในบ่อน้ำพุร้อนวันนั้น ไปลี่ชิงใช้วิธีไร้ยางอายบีบบังคับให้นางรับปาก นางสู้ไม่ได้ จำต้องยอมแพ้รับปากไป นางรู้ดีว่าป้าเหอไม่เห็นด้วยที่จะให้นางแต่งกับซื่อหลิวเฟิง โดยกลัวว่างานแต่งของนางจะไปกระทบต่อความสัมพันธ์กับหน่วยซือหลี่เจียนของไปลี่ชิง ซีเหลียงมัวมองท้องฟ้ามืดมิดยามราตรี ในที่สุดนางก็จัดการเรื่องราวของตระกูลซีเหลียงได้เรียบร้อยพอสมควรแล้ว ป้าเหอก้มลงกระซิบข้างหู คุณหนู ตอนนี้ยามโฉแล้ว พวกเราควรจะกลับไปพักผ่อนเสียหน่อย ส่วนเรื่องเก็บกวาดทำความสะอาดที่นี่ ก็ปล่อยให้พวกเมยซานจัดการไปก็แล้วกัน ซีเหลียงมัวพยักหน้าเห็นด้วย ป้าเหอสั่งให้คนแบกเกี้ยวเข้ามา จากนั้นก็เดินทางกลับจวนจิ้งโกกงทันที องครักษ์สี่คนแบกเกี้ยวเท้าของพวกเขาแทบจะไม่สัมผัสพื้น เหมือนกับผีร้ายที่กำลังล่องลอยในยามราตรี ทั้งหมดเดินผ่านหน่วยลาดตระเวนเมืองอย่างรวดเร็วเกินกว่าผู้ใดจะมองเห็น เพียงพริบตาเกี้ยวหลังน้อยก็หายเข้าไปในเขตกำแพงของจวนจิ้งกัวกง